ว่า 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 แลที่มันทำหรอย ว่า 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 แลที่มันทำหรอย มันมาบ้านเราหวาเลย มันมาบ้านเราหวาเลย <laughs> เนี่ย พระอาทิตย์ขึ้น วางเพลงเจงวับเดียว มันมาบ้านเราหวาเลย <laughs> เราร้องเพลงนิดเดียวมันมาถึงบ้านเลย <laughs> กล้ามากนะมึง <laughs> ไอ้ขาว ไอ้ดำ ไอ้ขาวกับไอ้ตุ๊กติ๊ก <laughs> มึงขาว มึงหาญเหรอ มึงหาญเหรอ <laughs> หาญเหรอ หาญเหยียบเหรอ หาญเหยียบเหรอ <laughs> หาญเหยียบเหรอ โอ้ตะ โอ้ตะ <laughs> ทำมอย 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 ทำไรงะ มาเป็นทางม้าลายเลยนะ เที่ยวบ้านเพื่อน มึงทำอะไร มึงทำอะไร ทำเนียนนะ มึงทำเนียนนะ อยู่เป็นหมูขี้พลาด มึงทำเนียนนะ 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 ตัวดีเลย ตัวดี ไม่ต้อง ไม่ต้องทำเป็นเมิน ตัวดี เฮาแหละกะเดียวนี่ เฮาอยู่แหละกะเดียวนี่ เฮาอยู่หน้าบ้านแหละกะเดียวนี่ ไม่แน่จริงนี่หว่า <laughs> ไม่แน่จริง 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 แหม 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 ทำเป็นมา <laughs> ไม่เบาเลยนะ ไปอาบน้ำมั่งไป ไม่เรียก เป็นโรคเหรอ เฮ้ย กลับบ้านได้แล้วไป เที่ยวบ้านเพื่อน ไปเลย เลย เลย ทำมวยกันเลย ทำมวยกัน ทำเป็นนู่นเป็นนี่ ตีเลย มันเคยมาเลยเนี่ย ยันโครมเข้าไป <laughs> เป็นโรค <laughs> แยกย้าย ไป ตีออกเรือแล้ว <laughs> ขอบใจนะ ที่มาเยี่ยม เป็นเถอะ แยกย้าย แยกย้าย